ตอนนี้เรามากับคอนเสิร์ตนะฮะของบังทันบอยหรือ BTS ที่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์
ค่ะ
ปกติเนี่ยคอนเสิร์ตออนไลน์ในไทยเองเนี่ย จะทำเงินมากกว่าคอนเสิร์ตปกติเนี่ยมันก็คงยากนะ
เออยากนะ
คุณว่าป่ะ
แต่นี่ทำได้เหรอ
ก็คุณดูอยู่ว่าได้เงินเท่าไหร่กับคอนเสิร์ตในครั้งนั้นครับ นี่เลยนะครับ ทางค่าย Big Hit Entertainment นะครับได้เผยตัวเลขคนที่ชมคอนเสิร์ตออนไลน์ Map of Soul 1 ของทางบังทันบอยส์นะฮะที่จัดขึ้นเนี่ยวันที่ 10 แล้วก็ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา คุณรู้ไหมคนดูเนี่ยเท่าไหร่ 993,000 คน เขามีการคำนวณรายได้ออกมาด้วยนะครับอ่ะน้องหญิงว่าไงต่อจ๊ะ
หากคิดคร่าวๆนะคะ ราคาค่าบัตรดูคอนเสิร์ตที่ถูกสุดเนี่ย 49,500 วอน หรือประมาณ 1,300 บาท จำนวนรายได้จากยอดขายบัตรที่ขายได้ทั้งหมดที่ทาง Big Hit ได้รับเนี่ยจะอยู่ที่มากกว่า 50,000 ล้านวอน หรือมากกว่า 1,350 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ทั้งหมดเนี้ยมันยังมีบัตรที่แบบขายแพงกว่านี้นะ
โอ้
คือ 59,500 วอน ก็คือ 1,600 บาท ที่เปิดขายเฉพาะแฟนคลับเท่านั้น โดยบัตรราคานี้คือชมภาพคอนเสิร์ตได้อย่างคมชัดในระดับ 4K ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะทาง Big Hit เองเนี่ยก็ได้ลงทุนกับงาน production ในคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งนี้เนี่ยนะครับมากกว่าคอนเสิร์ตออนไลน์ของ Bang Bang Con The Live ราวๆประมาณ 8 เท่าเลยทีเดียวนะ ฉะนั้นเขาบอกว่าความรู้สึกเวลาการชมเสียงแสงสีเสียงมันดูสมจริงเป็นอย่างมาก นะครับ ซึ่งเขาบอกงาน production เนี่ยมันแตกต่างออกไปเนี่ยนะฮะความรู้สึกมันถึง 4 ฮอลเลยทีเดียวนะครับ ก็แฟนๆ ก็ได้ชมกันเนี่ยจาก 191 ประเทศทั่วโลกเนี่ยเรียกว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ก็คุ้มทั้งคนดูคุ้มทั้งเจ้าของงานนะ
ใช่ อา
แต่ก็จริงนะ
โควิดก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้
คือคิดดูดิว่า ต่อให้ฮอลคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันก็ไม่สามารถจะฟิตคนได้
อืม
900,000 คนนะ
ใช่ สุดยอดมากๆอาถูก
โอ้โหไม่ดังจริงทำไม่ได้นะฮะอย่างเงี้ย <laughs>